Feel I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights all went down in Massachusetts the day I left her standing on her own. Tried to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. And the lights all went out in Massachusetts.
จะให้ดูนี่ค่ะถนนในซอยบ้านนะคะ ตอนนี้ซัมเมอร์ทุกอย่างเขียวหมด และระหว่างทางเนี่ยปกติจะเจอกวางด้วยค่ะ กวางลูกกวาง แล้วก็ถนนเส้นนี้มีหมีนะคะ หาที่ตั้งกล้องตอนนี้ <laughs> อ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็ถึงโรงพยาบาลแล้วนะคะ แล้วก็รอคุณสามี เพราะว่าหลังจากที่เราทำคีโมเสร็จแล้ว 3 วันเราต้องถอด ตอนนี้คือที่พี่ไม่รู้ว่าที่เมืองไทยเขาทำยังไงอะค่ะ เขาใส่ที่ข้อมือ แต่ว่าที่นี่คือเขาจะเจาะผ่าตัดติดกับเส้นเลือดใหญ่ที่หัวใจเลยอะค่ะ เจ็บนะ พี่ว่าเขาเจ็บ แล้วก็ <laughs> เดี๋ยวนี้คือไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปหมดเลย คือต้องทานอาหารในรถค่ะ <laughs> คลิปนี้คือแบบอยากไหว้สวยๆเลย ขอบพระคุณมากๆ ทุกไลค์คอมเมนต์แล้วก็กำลังใจนะคะ คือ อุ้ยแบบรู้สึกแบบมันยิ่งกว่าดีอะค่ะ เหมือนเราไม่เคยเจอกัน เราไม่เคยได้คุยกัน ได้ยินเสียงต่อเสียงอย่างเงี้ย แล้วแบบคุณป้าคุณพี่คุณน้องเด็กๆ คือเขียนเขาตั้งใจเขียนคอมเมนต์พลังแห่งความปรารถนาดีอะค่ะ พี่รู้สึกว่ามันยิ่งใหญ่มากๆ แล้วมันเขาเรียกว่าเป็นกระแสแห่งความรักความเมตตาและปรารถนาดีจริงๆ ที่ส่งมาให้กับตัวพี่ตัวน้องและครอบครัว แล้วก็คือขอบพระคุณมากๆ แบบนี่คือพลังแห่งความรักเหรอคะ นี่คือพลังแห่งความเมตตาของมนุษย์อะ แล้วพี่รู้สึกแบบมันขอบคุณไม่หมดอะ ไม่รู้ว่าจะขอบคุณกี่ครั้งที่แบบใครที่เราไม่เคยได้รู้จักเลยอะ แล้วไม่เคยได้เจอด้วยซ้ำ แล้วเขาสามารถที่ตั้งใจเขียนและส่งข้อความดีๆ มาให้เรา เหมือนพี่พูดแล้วพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกเนาะ แต่ว่าจริงๆแล้วคือขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณจริงๆ ณ เวลานี้เหมือนเราทำใจเป็นช่วงๆอะค่ะ ว่าเขามาเป็นระยะสุดท้ายที่ ผ่าตัดก็ไม่ได้ radiation ก็ไม่ได้ ก็ต้องทำคีโมไป คีโมเซตแรกเนี่ย หยุดทำงานแล้วตอนนี้นะคะ ครั้งที่ 18 คือเขาไม่ทำงานแล้ว คือเขาทำหน้าที่ของเขาได้เต็มที่แล้วอะค่ะ ให้เราอยู่มาได้ตั้ง 9 เดือน ตอนนี้ก็คือต้องขอบคุณเขาที่ทำหน้าที่ได้ดีจริงๆ แต่ตอนนี้คือมะเร็งก็ลามไปที่จากที่ตับหลายๆ จุดแล้วก็ลามไปที่ปอดอะนะคะ ก็ต้องใช้ยาตัวใหม่ ก็มาอธิษฐานกัน แต่พี่กับคุณสามีเราทำใจกันหลายครั้งมากว่า คุณหมอบอกว่าถ้ารับยาก็ 1 ปี 2 ปี มีปาฏิหาริย์ก็ 4-5 ปี ก็ดูๆ ไป ก็บอกว่าเราก็จะอยู่จนกว่าเราจะหมดลมหายใจ ถ้าถามพี่ ณ เวลานี้นะคะ กับคุณสามีคือเราได้มีการเตรียมตัวตายกันแล้วอะค่ะ ฟังดูเหมือนเศร้าเนาะ แต่จริงๆ อะ มันก็มีนิดนึง ไม่มุสาวาทาค่ะ แต่ว่าเผอิญว่าต้องกราบขอบพระคุณความรักความเมตตาของหลวงพ่อที่การจากไปของท่าน ได้ให้สติกับพี่ เพราะว่าความรู้ท่วมหัวเอาตัวไม่รอดอะค่ะ เวลาใครที่แบบเป็นพุทธเรียนธรรมะมาเยอะๆ อันนี้ท่านสอนเรื่องความตายกับพี่กับครอบครัวมาได้แบบมากกว่า 15 ปีอีกนะคะ คือแบบให้รู้เลยว่าความตายเป็นเรื่องธรรมดา ท่านจะพูดเรื่องความตายตลอดเวลาเลยค่ะ ซึ่งฝรั่งเนี่ยเขาจะไม่ชอบให้พูดเอาความตายมาให้เด็กฟัง หรืออยู่ดีก็พูดขึ้นมา เขาบอกว่าเป็น bad luck หรือว่าเป็นเรื่องอัปมงคล บางครอบครัวที่เมืองไทยอาจจะเป็นเนาะ เป็นไม่อยากให้ได้ยินฟังแล้วจิตใจหดหู่ แต่หลวงพ่อท่านจะพูดเรื่องความตายเป็นเรื่องธรรมชาติ ให้จิตเราอะได้แบบว่าซึมซับไปเลยอะค่ะ ท่านก็บอกพี่กับครอบครัวว่า เนี่ยนะลูก พ่อได้เตรียมหลุมเอาไว้นะ ตายวันไหน ถ้าตายวันก็เผา ฝังวัน ตายคืนก็ฝังคืนนะ อย่าให้มีพิธีรีตองอะไรเงี้ย ฝึกจนเป็นนิจจนความรู้ท่วมหัวจริงๆ พี่ขอเน้นคำนี้ว่าเอาตัวไม่รอด ใครก็ตามที่เรียนมาเยอะ รู้มาเยอะ เราสามารถเป็นอาจารย์สอนได้ สอนใครก็ได้ แต่หลวงพ่อท่านจะบอกว่า คุณไม่มีสิทธิ์สอน ถ้าคุณไม่ได้เกิดขึ้นมาจากประสบการณ์และเจอกับตัวเอง พี่อะไม่ได้เอาเรื่องราวอะไร ไม่ได้คิดจะสอนใคร แต่อยากเอาเรื่องราวที่พี่เจอจริงๆ ประสบการณ์ที่เจอมา แล้วพอเราได้มีความรู้ดีๆ อะ พี่อยากจะมาแบ่งปันมากกว่า เพราะว่าเราไม่ใช่คนเดียวที่เจอแล้ว เวลาเราดูหนังดูละครดูคนรอบข้าง ก็กลับมาเป็นความรู้ว่า เฮ้ย เราไม่ใช่คนเดียวที่สูญเสียความรักอะค่ะ หรือคนที่เรารัก เขาเป็นมะเร็ง แต่พี่อาจจะไปก่อนก็ได้ เพราะคนที่เคยดูแลหลวงพ่อท่านมา ไปก่อนหลวงพ่อตั้งหลายคนกว่าท่านจะมรณะอะค่ะ คือมันเห็นกันอยู่ๆ เลยอะ คุณสามีเขาก็ฝึกการจากไปอะค่ะ ว่าจะไปยังไงให้ทรมานให้น้อย สาธุ ขอให้เขาแบบทรมานน้อยๆ มันจะได้ช่วยพี่ ถ้าพี่ได้อยู่ต่อ ไม่ได้ไปก่อนเขาอะนะ ว่าจะได้ทำใจได้ง่ายขึ้น ต้องขอบคุณค่ะ มะเร็งตัวนี้ที่พี่เรียกว่ามะเร็งแห่งการตื่นรู้ ทำให้เข้ามาในชีวิตมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นทุกอย่างนะคะ คือพี่ทำใจว่าคนเราอะ เราก็ต้องตายไหมอะ แต่เราจะตายแบบไหน ความดี ความโชคดีคือเขาเป็นมะเร็งที่มียารักษา ยาที่ดีที่สุด อยู่กับที่ที่ดีที่สุด best support from the family กับครอบครัว แล้วมีการสั่งเสียสั่งลา การใช้ชีวิตทำให้เวลาที่เหลืออยู่ของเรามันมีคุณค่ามากจริงๆอะค่ะ พี่ไม่มีอะไรที่ต้องแบบ ตอกย้ำกับ หรือว่าอะไรที่บอกมะเร็งตัวร้ายอย่างเงี้ยหรอคะ คือพี่มีแต่คำว่าขอบคุณ มีแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นตั้งแต่เจอค่ะ เพราะว่า เราหนีไม่พ้นน่ะ มันหนีไม่พ้น ตอนนี้คุณสามีฝึกจากการไป พี่ก็ฝึกจากการต้องอยู่คนเดียว แล้วอย่าง อยู่ยังไงให้มีสติอย่างเงี้ย อยู่ให้ได้ ต้องขอบคุณที่มีครอบครัวมีลูก มีคุณพ่อคุณแม่ ลูกๆเด็กๆด้วย แล้วก็เนี่ยค่ะ พี่ๆน้องๆใน YouTube ที่แบบเขียนข้อความดีๆส่งมาให้กำลังใจขอบคุณนะคะ EP นี้ก็พอสมควรแล้ว <laughs> คืออยากมาเม้าท์มอยด้วยค่ะ ก็เลยแบบว่าตอนรอเขาอยู่ คือถ้าเอาถอด ตัวปั๊มออกอะ่ะ พี่ไม่ต้องเข้าไปอะค่ะ อันนี้ process นี้ง่ายมาก แต่ถ้าต้องไปนั่งทำคีโมพี่อยากไปกับเขานั่งคุยกับคุณหมอพี่อยากไปกับเขาก็เลย พอนั่งรออยู่ในรถก็เลยเออคิดอะไรดีๆขึ้นได้ก็เลยแบบว่า อัด YouTube ดีกว่า แล้วก็มาเม้าท์มอยกันดีกว่า <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรดีๆ อยากเล่าอยากคุยนั่งอยู่คนเดียวก็เหงาๆ ขอบพระคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาติดตามให้กำลังใจกระแสความรักความเมตตาคือแบบได้รับจริงๆ แล้วสุดท้ายสำหรับ EP คลิปนี้คือพี่อยากจะบอกว่า ขอมาเป็นคำพูดแล้วกันว่าเวลาเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าจริงๆเป็นมันฟรีอะค่ะ เราใช้ได้ตลอดเวลาเลย เราคือให้ได้ไม่หมดถ้าเรายังมีชีวิตอยู่อะเนาะแต่ ใช้ได้ตลอดไม่มีไม่ต้องเสียตังค์ด้วย แต่มันเป็นอะไรที่แบบว่า เก็บรักษาเอาไว้ไม่ได้ มันจะผ่านไปเรื่อยๆ เราใช้เขาตลอดเวลาเลยอะค่ะ เพราะฉะนั้น ความบริการคือได้เรียนรู้เยอะมากว่าถึงแม้ว่าความรู้เราจะมีเยอะ แต่มันไม่เท่ากับความรู้ที่เราได้เรียนรู้จากประสบการณ์จริง ๆ ธรรมะนะคะ ถ้ามีเอาไว้สำหรับฝึกปฏิบัติจริงๆอะค่ะ สอนเอาไว้ได้ก็จริงอะแต่เราก็ต้องทำเอง การที่หลวงพ่อท่านจากไป ทิ้ง การจากลา การจากไปในครั้งนี้ ตอนที่ท่านไปพี่เวิ้งว้างแบบโอ้ยทำให้ตัวเองรู้ว่า ก็ทำให้ตัวเองได้รู้ว่า รู้มาเยอะ รู้ในตำรา รู้จากการฟังอย่างเงี้ยค่ะความรู้ทั้งหมดเอาตัวไม่รอดเพราะตอนที่ท่านไปเนี่ยพี่แบบว่า เป็นคือแบบว่ากว่าจะดึงสติกลับมาเนี่ย ได้ยากมากในขณะมีสามีกับลูก เพราะฉะนั้นทำให้รู้ว่าโอ้โหเราต้องแบบเอาธรรมะมาใช้กับในสนามรบ เราต้องมีประสบการณ์ เราต้องเจอจริง ๆ แล้วเราต้องมีสติตราบใดที่ยังมีธรรมะตราบใดที่เรามีการฝึกปฏิบัติ มันช่วยได้จริง ๆ เลยค่ะถึง แล้วสุดท้ายพี่คิดว่าพี่ไม่ใช่คนเดียวในโลกนี้ที่ต้องได้เจอกับการพลัดพรากซึ่งเป็นสิ่งที่พี่กลัวมากที่สุดเลยอะแต่ก็ต้องได้เจอ มันไม่มีคำว่าเคยชินหรอกค่ะจากกับการจากลา แต่ต้องให้เข้าใจและยอมรับแล้วก็ เดี๋ยวมันก็ผ่านไป <laughs> เดี๋ยวมันก็ผ่านไป ขอบคุณมากสำหรับ EP นี้ที่ใครเข้ามาชมนะคะ และฝากกำลังใจเอาไว้ให้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณจริงๆ เจอกันใหม่นะคะ หลังจากกลับลงมาจากโรงพยาบาลนางทามาทานข้าวค่ะ ร้านนี้เป็นร้านที่เรามาประจำตั้งแต่เด็กๆยังไม่คลอดยังไม่มีลูกๆเลยค่ะ คือ20กว่าปีแล้ว จะเป็นกรีกก็ไม่กรีกจะอะไรก็ไม่รู้แต่ว่าก็สวยดีค่ะ เนี่ยค่ะ บรรยากาศรอบๆชอบ ceiling รู้สึกแบบฮารุฮารา เนี่ยค่ะ พยายามใช้ชีวิตแบบ ให้ดีที่สุดเลย